สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวพาชมดอกไม้ค่ะ กับฟังเสียงนกนะคะ ที่เห็นตัวนี้เนี่ยเป็นบัวดินดอกซ้อนสีแดงค่ะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร น่าจะมาดามนะคะ ดอกซ้อนสวยมากๆเป็นสีแดง ของเรายังมีไม่เยอะนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังทำการแยก เพราะเราปลูกรวมกันค่ะ ทีนี้ก็ต้องรอเช็คดอกนะคะ นี่ก็จะพามาดูบัวดินสวยๆกันค่ะ